เด้อท่านผู้หลวง เปลี่ยนน้ำให้เรียบร้อย ไป สมอนแคทเปลี่ยนน้ำให้ใหม่ทุกรอบ ในก๊อกในถ้วยก็เปลี่ยนเป็นรอบๆไป เนาะ จะสร้อยเงินนี่ คอสวย มาสร้อยเงินเนาะ พ่อเพิ่งเปลี่ยนน้ำให้เรียบร้อยเนาะ อ่ะ ให้ตรง ไป ตรง อย่าไปฮบน้องนะอยู่ด้วยกันดีๆนะ เข้าใจไหม อยู่ด้วยกันดีๆไม่ต้องไปรบกันปีใหม่ละ อยู่ด้วยกันด้วยความสมัครสมานสามัคคีเนาะ อยู่ด้วยกันดีๆไปเข้าไปละ ไป สมอนแคทไปวิ่งวิ่งวิ่งตามหลังถ้าอยากกินไป มาวิ่งมา วิ่ง ตามหลังข้ามา เร็ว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  <laughs> มันวิ่งไม่ใช่ตามหลังมันนำหน้าไปวิ่งนำหน้าถ้างั้นไป ไปวิ่งนำหน้า มาไป มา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  มาอยากกินตามมาอยากกินตามมา ไปไปเดี๋ยวข้าจะเหยียบจ้ำอ่ะ โอ้แดดอาทิตย์ เปรี้ยงๆเลย พระอาทิตย์ สว่างสดใส สดใสชู่ซ่า อ่ะ ไปเดิน อุ้มเอาเลยดีกว่าไป ไปด้วยกันไป อุ้มเอาเลยดีกว่า โอ้ที่โคมไฟนี่งามจริงๆ ขอถ่ายเอาหน่อยเด้อท่านชาวฝรั่งเลย ประทับใจอ่ะ สวยจริงๆ นี่ก็สวย สีแดงสดใส เนาะสมอร์ทแคทเนาะ สีแดงสดใส นะรอข้าตรงนี้รอข้าตรงนี้ เดี๋ยวข้ามาให้ คอยคอยคอยตรงนี้ลูก นั่งลงจุดนัดพบ จุดนัดคอย จุดนัดคอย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 ก่อนคอยก่อน คอยก่อนได้กินเดี๋ยวคอยก่อน คอยก่อนคอยก่อน นี่คอยก่อน คอย เจ้าจงคอยนะ คอยก่อนแป๊บหนึ่ง คอยก่อน